เราจะมารีวิวดอกกระเจียวบานนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวดอกกระเจียวบานนะคะ เรายังถอนไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่ามันมีใบอยู่อ้าฉันลอกกินแล้วโอเค เดี๋ยว
ยอด
เดี๋ยวแม่ไปไหน โอเค เราเราเห็นเราเห็นไฟมันใช่ไหม จะไม่หนีเลย
เดี๋ยวไป
ออกไปดิ
เจ้าเชื่อยอดดี
ออกไปออกไป ไอ้อะตอตอทอตอเราถอได้
เชื่อยอดตาโลมา
ว้าว แล้วเราถอนไม่ได้นะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ขอโทษนะคะที่วันนี้คลิปสั้นเพราะว่ามีมีงานด่วนที่จะไปจัดการนะเบกค่ะได้เลยหยุดบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ